สายอิเล็กทรอนิกส์ห้ามพลาดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ WD-40 Fast Drying Contact Cleaner ตัวช่วยในการทำความสะอาดอุปกรณ์ไฟฟ้า และหน้าสัมผัสไฟฟ้าทุกชนิดครับ สามารถกำจัดคราบอะไรได้บ้าง คราบออกไซด์เขม่า คราบน้ำมัน นอกจากนี้ยังแห้งเร็วทันที โดยที่ไม่ทิ้งสิ่งตกค้างหรือฝุ่นละอองตามซอกมุมต่างๆ ที่เข้าถึงได้ยากครับ วิธีการใช้งานก็มีดังนี้ครับ ข้อที่ 1 ปิดสวิตช์และถอดปลั๊กไฟฟ้า ให้ความร้อนและประจุไฟฟ้าคลายตัวออกจากอุปกรณ์ครับ ข้อที่ 2 เขย่ากระป๋องก่อนใช้งาน ข้อที่ 3 นะครับ ฉีดสเปรย์โดยตรงไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้า หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แผงวงจร หรือจุดเชื่อมต่อทางไฟฟ้า เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกตกค้าง ที่เป็นสาเหตุของการลดประสิทธิภาพ การเดินของกระแสสัญญาณ การเชื่อมต่อทางไฟฟ้า ข้อ 4 นะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการชะล้างที่ดี ควรเอียงพื้นผิวอุปกรณ์ ขณะฉีดสเปรย์เพื่อให้สิ่งสกปรกและน้ำยาส่วนเกินไหลออกจากพื้นผิวอุปกรณ์ได้ดีครับ และยังควรทิ้งอุปกรณ์ให้แห้งสนิทนะครับ ก่อนนำกลับไปเชื่อมต่อกับไฟฟ้า หรือนำกลับไปใช้งานได้ปกติครับสำหรับใครที่มีปัญหาอุปกรณ์ไฟฟ้า อย่าเพิ่งรีบทิ้งนะครับ ลองใช้ WD-40 Fast Drying Contact Cleaner ดูก่อนนะครับ ไม่แน่อุปกรณ์ไฟฟ้าของคุณอาจจะกลับมาใช้งานได้อย่างปกติครับ Next Level Pro ประสิทธิภาพเหนือระดับสำหรับมืออาชีพ